สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนำทางครับผมนะฮะ ได้กลับมาอีกแล้วนะ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาเก็บตกลูกไม้กันนะครับนะ เพราะว่าผมเห็นลูกไม้ที่เหลืออยู่ตรงนี้โอ้โหตอนนี้ขึ้นมาหลอดใหม่ใบใหม่แล้วก็สีสวยมากฮะท่านผู้ชมครับนะครับ สีสวยมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีแปลกๆด้วยนะมีแปลกๆด้วยนะครับนะ ซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์ที่เราตามหากันนะครับนะ แปลกๆนะข้างหลังแอดมินฮะ <laughs> กำลังกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรเหลือบ้าง เป็นตัวที่ ถ่ายให้ลูกค้าดูแล้ว แต่ว่าลูกค้าไม่มีใครเลือกสักที ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมดูลายไม่ไม่ไม่เห็นลายหรือไงหรือว่ายังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า คือการการที่เราส่องในกล้องเนี่ยครับนะผู้ชมครับ ความงามของไม้มันจะ drop ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ drop ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เวลาเราดูเราต้องดูให้ดีๆฮะนะครับนะถ้าไม่ฉะนั้นนี่ มันจะเห็นความงามน้อยนะครับนะ แต่ว่าในสายตาของที่เราดูของจริงๆเนี่ย ความงามมันจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรารู้ว่ามันสวยอ่ะ แต่ว่า ท่านผู้ชมเห็นในกล้องอาจจะ เอ๊ะไม่สวยใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาซูมให้ดูแบบจ่าๆเลยนะครับนะ เก็บตกลูกไม้ เอาตัวแปลกๆเลยวันนี้ แต่วันนี้ วันพิเศษด้วยนะครับนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ไหนๆก็เปิดแล้วนะครับนะ ท่านใดรับห้ากระถาง ให้ไปอีก ให้ไปอีกหนึ่งกระถาง ให้เป็นหกกระถางไปเลยนะครับนะ ท่านใดรับห้ากระถาง แถมให้อีกหนึ่งกระถางนะครับนะ เอาแบบจู่ๆไปเลยแบบนี้นะครับ ในราคากระถางละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิม แต่ว่ารับห้ากระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าลูกไม้ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับนะ นะ สาย สายนี้ ที่ผมเล่นลูกไม้ก็เพราะว่านะครับ มีอะไรที่ลุ้นเยอะ น่าลุ้น และก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดนะครับนะ นะ เห็นตั้งแต่ต้นเล็กๆจนโตขึ้นมา มันมี มันมีการลุ้นอยู่ตลอด ขณะเขาโตแล้วกัดลายแล้วมีสีแล้ว แต่เราก็ยังลุ้นอยู่นะนะครับนะ แล้วแต่ละใบออกมาไม่เหมือนกันฮะ ไม่มี ไม่มีที่ว่าจะเออออกสีนี้สีแดงก็สีแดงเลยไม่ใช่ ลูกไม้จะไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับนะ แล้วอีกอย่างเวลาเขายุบหัวลงไป แล้วเขาขึ้นมาใหม่ จะยิ่งสวยกว่าฟอร์มเก่าอีกหนึ่งเท่า ไปดูกันครับ เอามา มาเริ่มต้นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะนะครับนะ มาดูนะครับ เอาชุดแรกก่อนก็แล้วกันชุดที่ว่าห้ากระถางแถมหนึ่งกระถางนะครับนะลักษณะในการกัดไม้ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ไม้ของเราตัวนี้จะติดเหลืองนะติดป้ายเหลืองนะครับนะในชุดที่ผมที่ผมคัดออกมาเนี่ยตัวนี้มันจะมีเชื้อของป้ายเหลืองอยู่นะครับนะ แต่ว่าป้ายเขาจะออกมาตอนไหนผมก็ไม่รู้นะนะครับนะนี่เห็นไหมฟอร์มขนาดนี้ที่ผมคัดไว้ตัวนี้นะที่จริงตอนแรกก็ไม่มีอะไรฮะนะกระถางนี้ไม่มีอะไรด้วยนะครับนะมีแค่กระดูกน้ำตาลเฉยๆครับท่านผู้ชมนะครับนะแล้วจุดสีชมพูตัวนี้ก็เพิ่งจะมานะก็เพิ่งจะมานะครับนะ พอโตขึ้นมาปุ๊บเป็นอย่างนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มกัดไปถึงขนาดไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะต้องลุ้นเอานะครับอาจบางทีก็มาไม่ทุกใบไม่เสมอกันแต่มานานๆมาทีอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนะนี่นี่เห็นไหม เป็นไม้ธรรมดาทั่วไปนะแต่พอใบนี้ขึ้นมาปุ๊บนี่โชว์โดดเด่นเลยนะครับนะขึ้นมาเป็นเทพทันที <laughs> อ่ะมาดูกันนะครับนะที่เราจะเปิดมีอะไรบ้าง อ่ะเริ่มกันตักตัวนี้เลยนี่เห็นไหมฮะ คือต้องเข้าใจก่อนนะท่านผู้ชมนะ เวลาเราดูกล้องมันจะ drop ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องดูความสวยอ่านี่นี่นี่ ดูไม้ต้องดูอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะ ในพื้นใบ พื้นใบจริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลเข้มเลยล่ะนะครับ กระดูกสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มอีกเข้มขึ้นไปอีกนะน้ำตาลโทนดำแต่ว่ามันเขาจะมีตัวเขียวตัวขาวแซมอยู่ข้างในนี้ ก็แสดงว่าไม้ตัวนี้มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะป้ายนะ คือลูกไม้เนี่ย เขาสามารถโตและป้ายได้ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ไม้ป้ายแล้วเราไปผ่าทำจำนวนเนี่ยนะครับนะถ้าเขางอกออกมาแล้วปุ๊บเขาไม่ป้ายก็คือไม่ป้าย แต่ลูกไม้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนะครับนะเด็กๆอย่างนี้อาจจะไม่ป้ายไม่มีอะไรเลยแต่พอโตขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้ก็มีนะครับนะลูกไม้เพราะฉะนั้นผมที่ผมเล่นลูกไม้ก็เพราะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่าเห็นไหมนะครับมันมีความเปลกมันมีความลุ้นอยู่ตลอดนะครับนะอ่ะถัดออกมาเป็นสายสีชมพูบ้างอมชมพูนะตัวนี้กัดขาวชมพู นี่เห็นไหมฮะชมพูก็เป็นชมพูที่หวานแหววมากเลยนะท่านผู้ชมนะดูดิ นี่เห็นไหม นี่ชมพูหวานแหววเลยนะผมจะไล่ไปเป็นเป็นถาดเป็นถาดไปก็แล้วกันนะครับนะ อ่ะมาตัวนี้ตัวนี้ออกสีม่วงๆนะ ไม้ตัวนี้กัดสีม่วงนะท่านผู้ชมนะ นี่โทนม่วงก็ไม่ถึงกับว่าม่วงเท่าไหร่หรอกนะครับนะนี่ลักษณะนี้ กระดูกออกโซนนี้นะ เห็นเขากัดแบบนี้ทีแรกก็ไม่เป็นไม่ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดกัดเต็มๆแล้วสวยมากเลยไม้กระถางนี้นะท่านผู้ชมนะนี่นะนี่นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นกระถางนี้ กระถางนี้มีทั้งหมดสองต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะ สองต้นทั้งหมดในหนึ่งกระถางท่านผู้ชมตัวนี้ตัวสีสีสี <laughs> ตัวสีชมพูกระถางตัวเนี้ย นะ มีสองต้นไง ต้นเนี้ยเขาจะเป็นใบห่อนะฮะแต่ต้นข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นทรงใบห่อเหมือนกันแต่ว่าห่อใหญ่นะครับนะตัวนี้ห่อใหญ่มีมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะนะครับนะอ่าถัดมา นะต่อมาก็จะเป็นตัวนี้กระดูกน้ำตาลนะครับนะนี่กระดูกน้ำตาลนะท่านผู้ชมนะ นี่อ่าให้ดูดีๆก็แล้วกันนี่ทรงใบไทยนะตัวนี้นะทรงใบไทยออกยาวนะครับนะ นี่การกัดสีจะออกเปื่อยๆหน่อยนึงนะถ้ามีขาวกับเขียวอยู่เนี่ยไม้โตมานี่สวยแน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับนะนี่นี่โตมาสวยแน่นอนนะนี่ นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นกระถางนี้ ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ตัวนี้มีติดมีติดเหลืองนะ มีติดเหลืองอยู่แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้มันถ้าไม้มันออกมันออกป้ายเนี่ยป้ายแบบเนี้ย ส่วนมากมันตรงที่มันป้ายเนี่ยมันสังเคราะห์แสงไม่ได้ถ้าเกิดว่า มีปัญหาอะไรมันจะเป็นตรงนี้ก่อนเลยนะนี่นะ นะปัญหามันจะเกิดตรงที่มันป้ายนี่ก่อนเลยนะครับนะเหมือนทุกท่านเล่นไม้ป้ายกันนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันร้อนแดดมันอะไรอย่างเงี้ย ตรงป้ายเนี่ยมันจะไปก่อนเพื่อนเลยนะครับนะอืมก็จะเป็นอย่างนี้แหละนี่อันเนี้ยป้ายเหลืองมาแล้ว เนี่ยกระถางเนี้ยป้ายเหลืองมาแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยไปแล้วนะป้ายเหลืองไปหมดแล้ว นี่ ก็คือป้ายมาแล้วอะนะครับนะ อ่ะมากระถางต่อไปโอ้โหตัวนี้สวย ตัวนี้ออกทรงใบหยิกนะครับท่านผู้ชมนะใบหยิก เนี่ยใบหยิกนะคลิปที่ผ่านมาใบหยิกตัวเนี้ยนี่ นะที่คลิปที่ผ่านมาที่มีหลายท่านถามหาเลยว่าใบหยิกใบหยิกเนี่ยเห็นไหมนี่ทรงใบหยิกนะครับนะตัวนี้นะ เนี่ยที่ผมถ่ายต้นแม่ให้ดูอะนะครับนะแต่ว่าลายเขาอาจจะคนละลายกันนะครับนะอาจจะคนละลายกันนี่เห็นไหมนี่มีทั้งหมดสามกระถางติดกันอยู่ตรงนี้นะใบหยิกนะ นี่นะฮะถ้าท่านสนใจนะ ย้ำครับผมกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนะรับห้ากระถางแถมหนึ่งกระถางนะนะครับนะรอบนี้แถมหนึ่งกระถางนะครับนะให้ให้กับท่านผู้ชมนะกับลูกค้านะครับนี่เห็นไหม ดูไม้ตัวนี้ นี่ นี่ยังฟอร์มไม่เต็มนะฮะท่านผู้ชมครับไม้ยังฟอร์มไม่เต็มนะ อ่ะมาดูเรื่อยๆนี่นี่เห็นไหมนี่ก็เริ่มติดมาแล้ว เริ่มเปิดสว่างบ้างอะไรบ้างนะครับนะ ไม้โทนตัวนี้จะเป็นโทนน้ำตาลเข้มนะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ ดู นี่ตัวนี้น่าจะเป็นป้ายเขียวนะป้ายเขียวนะฮะนี่ ป้ายเขียวนี่เห็นไหมฮะ อ่ะ ป้ายเขียวไม่ใช่อีเขียวนะฮะ <laughs> เอามาต่อตัวนี้ อยากแนะนำเลยสีโทนเนี้ยสีแบบเนี้ยโทนนี้บอกเลยว่าไม้โตสวยแน่นอน ไม้โตสวยแน่นอนนะครับนะนี่นะโทนแบบนี้ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลอม อมชมพูอมม่วงม่วงอืมตอนนี้ผมกำลังทำไม้ไม้โทนสีม่วงอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับไม้โทนสีม่วงเราได้แล้วแต่ว่าเราอยากได้มากกว่านั้นก็คืออยากได้ม่วงแล้วก็ป้ายด้วยไง ก็เลยยังไม่เปิดตัวตอนนี้นะครับนะนี่นี่จะออกโทนนี้นี่แบบนี้นะฮะท่านผู้ชม เห็นไหม สวยนะตัวที่สวย ก็จะมีป้ายแดงป้ายอะไรนะหลบในอยู่ตรงนี้ เวลาเราเลือกไม้ที่เราอยากให้เข้าป้ายอยากให้เข้าเทพอยากให้เข้าแผงๆแปลกๆเราต้องดูฮะเม็ดสีกระดูกนะครับนะทรงใบ เวลามันมันได้ครบส่วนให้เราต้องการแต่ละท่านน่ะ จะชอบไม้ลักษณะไม่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับนะครับนะทำไมถึงบอกว่ากระถางนี้มีคนบอกว่าสวยแล้วมีอีกคนบอกว่าไม่สวยก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้น เลือกเอาตามที่เราชอบนะเลือกเอาตามที่เราชอบท่านผู้ชมดูดูกระถางนี้ดูดู นี่สวยนะ เนี่ยเริ่มมาแล้วขอบใบเริ่มมาแล้วเห็นไหมนี่นี่ ขอบใบเริ่มมาแล้วนะนี่นะ ไม้ป้ายเหลืองอ่ะสีน้ำตาลป้ายเหลืองเนี่ยผมเก็บไว้เยอะอยู่นะเก็บไว้เยอะอยู่ครับผมอยากดูฟอร์มเขาว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะนะครับนี่นะ สวยนะครับนะสวย อ่าตอนนี้นี่ออกไปทรงใบใหญ่นะครับนะทรงใบใหญ่ ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับดูดูดูนี่การกัดสีนี่ นี่นะสวยนะฮะท่านผู้ชมสวยนะ นี่ อู้ดูดูนี่ อืมสวยนะไม่ใช่สวยนะครับนะ <laughs> สวยนะครับสวยอ่ะ นี่ เปิดเลยตัวนี้เปิดเลยนะครับนะ นี่เปิดเลยนะครับนะนะ นี่เห็นไหมฮะสวยมากนะครับอืม ก็ ท่านใดสนใจยังไงก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะแล้วรอบนี้นะครับนะมีแถมให้นะครับนะห้ากระถางแถมหนึ่งกระถาง นะครับห้ากระถางนะรับคือรับห้ากระถางแถมหนึ่งกระถางนะท่านผู้ชมนะดูดิไม่เปิดไม่เปิดตอนนี้ยังเหลืออยู่นะเหลือเยอะอยู่นี่นี่โทนออกไปแล้ว นี่เริ่มกัดเหลืองแล้วนะเริ่มกัดเหลืองแล้วนะนี่นี่ นี่นี่เขียวออกเหลืองแล้วนะครับนะนี่ สวยนะครับท่านผู้ชม ไม้ตอนแรกมามาแรกๆก็ยังไม่ขึ้นฟอร์มนะครับนะเพราะว่าผมเปลี่ยนกระถางแล้วก็บางทีเขายังไม่ขึ้นฟอร์มดูดูกระถางนี้สินี่เห็นไหมฮะ นะ ไม้เลี้ยงนอกตู้บางทีใบเขาอาจจะมีตำหนิหน่อยนึงนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าไม้ตัวนี้โตไวฮะ โตไวนะครับนะได้ทุกพื้นที่เลยได้อากาศทุกพื้นที่เลยเราจะส่งไปที่ไหนก็แล้วแต่นะตอนแรกๆนะไม้ของเราไม่ค่อยสู้ทางภาคใต้เท่าไหร่ แต่ ชุดหลังๆนี้มานะครับนะส่งไปทางภาคใต้ไม้โตไวมากเลยครับท่านผู้ชมครับนะครับนะผมส่งไปเกาะช้างตอนนี้สามรอบแล้ว สั่งทีละสิบกระถางยี่สิบกระถางนะครับนะ นะฮะแล้วก็เอาไปโชว์นักท่องเที่ยวเขาบอกโอ้โหสวยมากเลยนะไม่เคยเห็นบอนที่ไหนมาอยู่ในเกาะนี้แล้วก็สวยอะนะครับนะนะชมกันใหญ่เลยนะครับนะผมก็ ก็ขอแสดงความดีใจกับ <laughs> แม่เขาด้วยนะนะครับนะอันนั้นคือเอาเข้าไปโชว์นะครับเอาไปโชว์ให้กับลูกค้านะครับนะ นะชาวฝรั่งอะไรเนี่ยเวลาเขาไปเที่ยวเกาะเที่ยวอะไรเขาก็อยากเห็นของสวยๆงามๆนะครับนะตัวเนี้ยนะครับนะพอเอาไปวางโชว์ไปจัดสวนแล้วโอ้โหเขาบอกว่ามันมันเข้ากับบรรยากาศเข้ากับธรรมชาติที่นั่นมากนะครับนะแต่ว่าแม่เขาสั่งเรื่อยๆนะตอนนี้ก็สั่งกันเรื่อยๆนะครับนะท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่านี่นะ นะสั่งกันไปเรื่อยๆแล้วครับแต่ว่าอาจจะ จำนวนอาจจะกันนั่นแหละนะครับนะนี่เห็นไหมฮะสวยนะนะครับไม้แต่ละกระถางสวยแล้วเป็นฟอร์มที่โตแล้วท่านผู้ชมนะครับนะไม้ตัวนี้มาอยู่ที่นี่สองอาทิตย์แล้วเป็นฟอร์มที่โตกว่าปกติแล้วนะครับนะนี่ไม้เขาโตกว่าปกติตัวนี้เป็นไม้ที่ ที่อะไร เอามาเป็นชุดเป็นชุดแล้วก็มันมันจะเหลือติดติดสต็อกไว้อะนะสามกระถางสี่กระถางเนี้ยผมก็จะเอามาใส่ถาดไว้นะครับนะเพื่อให้เขาโตบางทีมาก็ยังเล็กๆอยู่อย่างนี้มันก็ยังขายไม่ได้แต่ผมเห็นแล้วว่าฟอร์มเขาดีแน่นอนฟอร์มเขาน่าจะ โตมาแล้วสวยแน่นอนอย่างเงี้ยเราก็เอามานะครับนะเราก็เอามานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีไม้ของผมด้วยนะ ไม้ของผมที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับนะนี่แล้วก็จะเป็นไม้ของกลุ่มที่เราไปเปิดสวนมีหลายสวนอยู่ที่ผมจะเปิดแต่ว่าตอนนี้ สวนบางสวนก็ไปดูหน้าไม้แล้วมัน ไม่เข้าสเปคเท่าไหร่ผมก็ยังไม่เปิดให้นะครับนะนี่นะ นี่โทนชมพูอย่างนี้ก็มีสายหวานเนี่ยออกไปเยอะมากเลยนะครับนะสายหวานเนี่ยออกเยอะนะครับนะนี่ นี่นะ นะ ออกไปเยอะมากสายหวาน <laughs> นะครับ นะนี่เห็นไหม ถ้าเป็นโทนสายออกดุดุหน่อยสายเปิดสายอะไรนี่ก็จะเป็นอของท่านชายนะท่านผู้ชายเขาจะชอบกันนี่นี่เห็นไหมนี่ตัวนี้ก็ยังได้นะพญามนนะครับพวกพญามนพวกพลอยชมพูอะไรพวกนี้ยังได้อยู่นะครับนะผมให้ราคาเท่ากันนะครับนะแล้วก็จะเป็นทรงขาวใบห่อขาวใบห่อตัวนี้เริ่มกัดสีแล้วนะท่านผู้ชมนะ เริ่มกัดสีชมพูมาแล้วนะครับนะไม้ตัวนี้สวยมากถ้าเป็นฟอร์มใหญ่นะครับนะเห็นในคลิปก่อนแล้วนะครับนี่นะท่านไหนสนใจนะครับยังมีอยู่นะฮะท่านผู้ชม มาดูตัวนี้โอ้โหดูดิ นี่ นี่เปิดป้ายแบบอลังการนะมาแล้วนะ ผมชอบมากอ่ะไอ้ลูกไม้มันเป็นอย่างนี้แหละที่ผมชอบอ่ะก็คือว่าทำไมฮะ มันออกมาแต่ละใบมันมันมีลุ้นมันมีอะไรให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดอ่ะผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าทุกเช้านะท่านผู้ชมนะผมจะมาดูหน้าไม้นะ บางทีใบอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเรายังไม่เห็นชัดไงนี่เห็นไหมจะเป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้ออกมาพวกเขาจะกางใบแบบนี้เลยแล้วเราจะเห็นลวดลายเขาแบบชัดเจนมากนะครับท่านผู้ชมนะครับนะมันเป็นอะไรที่ ตอน เช้ามาเราจะมันมันมันจะ มันจะได้ลุ้นนะมันจะได้ลุ้นนะผมชอบนะครับนะนี่เห็นไหม นี่ อันเนี้ยมันเป็น มันติดไอตัวไอ้นี่นะติดตัวไออะไรนะสลัดสลัดส้มอ่ะแต่ว่าตอนนี้สลัดส้มมันหมดไปแล้ว มันก็เลยเหลือแต่ไอตัวขาวนะครับนะนี่นะจุดออกใบทรงเนี้ย นะครับนะจุดออกใบทรงเนี้ยนะครับ เนี่ยยังไงท่านใดสนใจยังไงก็สามารถที่จะรับได้อยู่นะครับนะนี่เห็นไหม ชุดสลัดส้มอ่ะ สีส้มมันหมดไปแล้ว มันเหลือแต่สลัดขาวแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันเหลือแต่สลัดขาวแล้วนะครับนะแต่จุดแต่ทรงใบอะไรใช่หมดเลยนะยังอยู่เหมือนเดิมคือไม้แต่ละคอกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ แต่ละสีแต่ละอะไรเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะแล้วแต่เขาอยากจะออกมานะครับยินพวกยีนพวกไอสปีชีส์พวกอะไรของเขาอะที่การไล่สีไล่อะไรเนี่ยบางเมล็ดมันได้สีอื่นมาสีอะไรมามันก็จะออกไปทั่วแล้วครับท่านผู้ชมฮะนะครับนะมันอาจจะมีขาวป้ายเหลืองบ้างอะไรบ้างก็จะมีนะของมันนะแล้วแต่มันจะเป็นนะครับท่านผู้ชมเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดเขาได้นะนะฮะอันนี้เห็นไหมนี่ลักษณะนี้ก็มี นี่นะฮะนี่กัดสีชมพูแล้วอะไรแล้วเนี่ยนี่ครับนี่ตัวนี้นี่ติดป้ายมาแล้วนั่นเห็นไหมนะเดี๋ยวเรามีป้ายแล้วนี่นี่ นะฮะสวยนะท่านผู้ชมนะ นี่ นี่ เห็นไหมฮะทรงเปิดๆอย่างนี้นะครับนะ <coughs> อืม พูดเยอะก็ <coughs> มันมีอะไร <laughs> ดูมาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรนะ อะไรไม่รู้จำไม่ได้อะไรผสมกับอะไรไม่รู้นะ เนี่ยนะครับ นี่ทางสวนเขาให้มาผมไม่ได้เป็นคนผสมเองผมก็เลยจำไม่ได้ อะไรนะ ปูอะไร อาจารย์อะไร เออหลวงปู่ทิมอืมผสมหลวงปู่ทิมนะครับผู้ชมนะนี่นะหลวงปู่ทิมกับอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าก็ ออกมาทรงคล้ายๆกับหลวงปู่ทิมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนั่นนี่นะ นี่สวยขอบขอบแดงผมชอบขอบแดงนี่มากเลยนะนี่เนี่ยกระถางเนี่ยขอบแดงเนี่ยสวยก็จะมีติดขอบแดงทุกกระถางแหละนะครับนะแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับทรงใบใหญ่ใบเล็กใบอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลือกเอากันแล้วกันนะครับนะเนี่ยเราดูอย่างเงี้ยเราจะถ่ายทุกกระถางก็ไม่ได้ท่านผู้ชมครับผู้ชมครับพูดผิดพูดถูกนะ <laughs> มันมันจะถ่ายทุกกระถางไม่ได้นะ ก็เอาเป็นแบบตัวอย่างเป็นกระถางกระถางไปก็แล้วกันนี่เนี่ยออกมากัดเป็นสีชมพูบ้างอะไรบ้างโอ้โหชมพูหวานแหววนะนะแบบนี้นะนี่นี่เห็นไหม ถ้าสำหรับท่านใดสนใจยังไงก็ทักมาหาแอดมินนะแอดมินอยากดูอยากดูถาดนี้หน่อยมีมีต้นไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับนะแอดมินก็จะถ่ายรูปให้นะฮะ ดูดิ นี่ นี่นะทรงนี้ก็มีนี่ทรงนี้เป็นลูกไม้ใหม่ทั้งหมดนะฮะท่านผู้ชม เป็นลูกไม้หน้าใหม่โอ้โหดูนี่ นี่เพิ่งมาเห็น <laughs> เพิ่งมาเห็นนะครับนะนี่เห็นไหม นี่นะโหสุดยอดเลยท่านผู้ชมดูดินี่นี่นี่ ผมต้องผมผมคิดว่าต้องมีท่านใดสนใจกระถางนี้แน่นอนนะครับนะกระถางนี้มีนี่เห็นไหมนี่ โอ้ยไม้ติดป้ายมันอยู่มันอยู่ถาดนี้เหรอ ฮะไม้ติดป้ายมันอยู่ถาดนี้นะนะครับนะนี่เห็นไหมฮะนี่ <coughs> ก็มีลูกค้าโทรมาตลอดนะท่านผู้ชมนะนะครับนะก็เรื่อยๆก็แล้วกัน แอดมินไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับนะดูดูนี่เห็นไหมเริ่มกัดสีแล้วครับผู้ชมนะนี่ นี่มาแรกๆก็ไม่มีอะไรนะแต่บอกได้เลยว่าไม้กระถางนี้ไปไกลแน่นอนฮะท่านผู้ชมดูดินี่เห็นไหม นี่ ไปไกลนะ นี่ผมแนะนำเลยกระถางนี้ถ้าท่านใดอยากสะสมเนี่ยกระถางนี้ไปไกลแน่นอนนะครับนะ อ่ะจะมาสุดตรงนี้แล้วใกล้จะสุดแล้วนะครับนะที่จริงไม้มีเยอะกว่านี้อีกนะ ก็เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะทรงนี้นะครับนะแล้วขอเปิด ตัวเก่าให้กับท่านผู้ชมบ้างนะ โอ้นี่ติดติดเหลืองเหรอนี่มาเหลืองแล้วเหรอไหมมาเหลืองไหม ยังนะยังนะไม่ใช่นะเป็นจุดอะไรสักอย่างนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะใบไผ่ก็ยังมีฮะใบไผ่ก็ราคาเดียวกันผมรวมให้เลยก็แล้วกันในในชุดนี้นะในในชุดนี้รวมให้เลยนะฮะนะ ถ้าได้สนใจยังไงนะครับ คือเราตอนนี้เราต้องการจะทำเป็น เป็นโทนม่วง ก็คือม่วงมากกว่านี้ไม่ใช่ม่วงมงคลน่ะนะครับนะผมผสมม่วงมงคลขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วกลายเป็น step นี้แล้วแล้วก็ต้องการป้ายแล้วตอนนี้ต้องการป้ายแล้วนะครับนะนี่เห็นไหมมันจะออกโทนโทนแดงช้ำๆแล้วมันจะขึ้นม่วงแล้วล่ะนะครับนะแต่มีบางกระถางก็ม่วงแล้วล่ะต้องการป้ายแล้วตอนนี้เราต้องการป้ายมาใส่นะครับนะนี่นะ นะลูกไม้ท่านผู้ชมฮะมีอะไรที่ ที่อีกเยอะนะที่ผมยังจะเปิดให้ท่านผู้ชมนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับนะไม่หมดแน่นอนนะครับถ้ายังติดตามยังเล่นกับเราอยู่นะยังติดตามของนายเกษตรอยู่นะครับมีมีเยอะแน่นอนนี่ใบไผ่เต็มเลยนะฮะใบไผ่ใบหอกอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะ โอ้ กระถางนี้ยังไม่ไปอีกเหรอ ใบหยิกอะใบหยิกวันนั้นอะนะครับนะนี่ยังเหลืออีกหนึ่งกระถางนะท่านผู้ชมนะ นะครับยังเหลืออีกหนึ่งกระถางนะพวกใบหยิกนะครับนะยังเหลืออยู่นี่ นะครับดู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 กระถางนั้นโอ้โหดูดิโดดเด่นมากเลยขึ้นมาติดป้ายเขียวนะฮะท่านผู้ชม ป้ายเขียวนะดูดูดู โอ้โหนี่ไม่ได้หลอกนะไม่ได้หลอกป้ายเขียวจริงๆนี่นะฮะ อ่ามาเปิดไม้ อีกราคาหนึ่งนะครับอีกราคาหนึ่งนะครับนะตัวนี้ผมเปิดให้สองร้อยก็แล้วกันนะยังสองร้อยอยู่เหมือนเดิมนะฮะจบนะนี่นะเป็นไม้ใหม่ที่เราผสมได้ ในเกษตรนี่เราผสมเองนะครับ <laughs> ผสมมั่วๆแต่สามารถได้นี่ ไม้ฟอร์มกำลังจะออกนะกัดเหลืองเขียวมาเหลืองฮะผู้ชมเขียวมาเหลืองนะนี่นี่นี่เห็นไหมลูกเล็กออกมาก็ยังนี่เลยนี่ ยังกัดเหลืองมาเลยนะนี่นี่นี่แต่ยังไม่เสมอนะตัวนี้ยังป้ายไม่เสมอท่านผู้ชมครับเขียวเหลืองนะตัวนี้นะสองร้อยบาทนะฮะ เขียวเหลืองสองร้อยบาทยังมีอยู่นะครับนะแล้วก็จะขอดูอ่าอะไรนะ กระบินละพรมนะกระบินละพรมไซส์ไซส์สองร้อยนะฮะท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะตัวนี้เป็นไม้ป้ายแดงนะฮะเป็นไม้ป้ายแดงนะครับนะกระบินละพรมนะฮะท่านผู้ชม นะท่านใดสนใจยังไงก็ นะนี่นะครับราคาสองร้อยนะครับนะโซนนี้จะเป็นโซนสองร้อยก็แล้วกันออกไม้ป้ายให้เห็นแล้วนะครับนะนี่นะ นี่ นะสำหรับท่านใดสนใจยังไงนะครับไม้ก็จะเริ่มลงหัวแล้วนะนี่นี่ไม้มีหัวแล้วนะตัวนี้เป็นไม้ ปีที่ผ่านมานะครับนะนี่นะเห็นเขาเล็กอย่างนี้เฉยๆเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนกระถางถ้าเราเปลี่ยนกระถางนี่จะโตกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องการอยากจะส่งอยู่ก็เลยยังไม่เปลี่ยนกระถางให้เขานะครับนะนี่นะชุดที่เปลี่ยนกระถางไปหมดแล้วโตหมดแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะนี่ไม้เขาอยากโตมากเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่ากระถางเขาเล็กไงนะครับนี่นะนี่ นะฮะสองร้อยนะครับนะพวกนี้สองร้อยนะครับนะนี่ ถ้าได้สนใจยังไงนะครับนะ สองร้อยนะครับ แอดมินมาทำอะไร <laughs> เป็นบ้าเป็นบอ คนลังถ่ายอยู่ดีๆมาลดน้ำไล่กันได้ยังไงนะ <laughs> อ่าท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเป็นยังไงนั้นก็ต้องดูกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเปิดอะไรมาบอนกาบก็ยังมีอยู่แต่ว่าบอนกาบราคาค่อนข้างที่จะยังอยู่ทรงอยู่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะบอนกาบถ้าท่านใดสนใจนะครับนะนะนะฮะขึ้นมาสวยๆเลยนะครับ ก็ท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมฮะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ นะนายเกษตรนะครับได้ทำหน้าที่ต่อไปนะเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่อันนั้นนะครับนะนะท่านผู้ชมมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็แล้วกัน <laughs> นะผมทำผมมีหน้าที่ที่จะค้นคว้าหาตัวสวยๆงามๆเอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมก็ผมต้องทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับนะอืมนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามคลิปนี้ต้องลาไปก่อนฮะนะครับนะ